โอเค
แบบนี้เหรอ
ค้างไว้
เฮ้ยบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามกิน
เอาเขาวางไว้แล้วทำไมจะกินไม่ได้
นะคะเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เอายกไม่เดียวนะ
เจ้าเมยเจ้าเมย
มีอะไรคะปู่กั้ว
เทียหลินติดต่อมาบ้างไหมเขาจะมาเมื่อไหร่
เขายังไม่มาหรอคะ
เขาไม่รับสายฉันทั้งเช้าเลยอะไรสำคัญกว่ากันฉันหรือเงิน
อ๋อเมื่อเช้าเขา เพิ่งบอกหนูว่ามีเรื่องต้องทำกลับมาช้าหน่อยอะค่ะเขาบอกให้เรากินก่อนไม่ต้องรอ
เฮ้ยไอเด็กบ้าคนนี้นี่
อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ดู
อ๋อ
ทักษะใช้มีดอาจารย์ฝีมือไม่ตกเลยนะ
นายเองก็ไม่เลวในบรรดาลูกศิษย์ของฉัน นายฉลาดที่สุด
ไอ้ แค่พูดเก่งเองครับไม่ได้ทักษะมีดอาจารย์มาเลยสักนิดเดียวอ่ะ
อ่า ลูกศิษย์ ที่ร้านของนายเน่ะยังมาก ฉันก็เป็นได้แค่ผู้ช่วยเชฟ
เฮ้ยผู้ช่วยเชฟแล้วยังไงร้านผมอยู่ได้ก็เพราะว่าอาจารย์สอนเลยนะถ้าอาจารย์ไปร้านผมนะทั้งหมดก็เพราะอาจารย์บอกให้นะ
อ๋อ
อืม
งั้นเหรอ นายอยากให้ฉันเชื่อที่นายพูดหรือว่าฉันควรเชื่อที่นายพูด
อาจารย์ต้องเชื่อผมสิใช่ไหมครับ
<laughs>
อาอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวผมทำให้ดีกว่าวันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของอาจารย์ผมช่วยอะไรได้ไม่มาก
โอ้ยฉันทำเอง
ให้ผมทำเองเถอะนะอาจารย์ให้ผมทำเถอะให้ผมทำ
ฉันทำเอง งั้นนายทำไป
ได้ บบบได้ครับเดี๋ยวผมทำเอง
ฝากด้วยนะลูกศิษย์